ครับต่อไปก็จะเป็นการ โหลด History นะครับจากตัวตู้ที่เป็นตู้ 3030 นะครับเริ่มต้นโดยนะครับเราจะใช้สายที่เป็น USB นะครับ เสียบเข้าที่ตรงตำแหน่ง นะครับของตัว CPU นะครับ J15 นะครับแล้วก็เข้าที่คอมพิวเตอร์ โปรแกรมที่เราจะใช้ก็คือโปรแกรม Verifier tool นะครับตัวนี้จะใช้เป็นเวอร์ชัน 10.55 นะครับ เริ่มต้นนะครับโดยปกติคือสมัยก่อนนี้เราจะไม่สามารถโหลด History จากตัวตู้ได้ยกเว้นเราจะใช้วิธีคือ port print นะครับ port print ก็คือพอร์ตตรงตำแหน่ง TB5 นะครับ TB5 นะครับเริ่มเลยนะครับก็คือว่าปกติเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเรา local network นะครับ กด local network นะครับกูก็จะเจอตัวตู้ขึ้นมานะครับให้เราล็อกอินนะครับดับเบิลคลิก นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้จะต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับประมาณสัก30วินาทีนะครับถึงจะเข้าล็อกอินได้นะครับ password คือ0 8ตัวนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับทีนี้โดยปกติเวลาเราอัปโหลดข้อมูลก็คือเราจะต้องติ๊กตรง node ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บเลือกอัปโหลดนะครับอันนี้คืออัปโหลด database นะครับแต่เราต้องเลือกให้เป็นอัปโหลด Event History Upload นะครับ ทีนี้เขาจะให้ browse นะครับ browse คือไฟล์ที่เราจะต้องการ อัปโหลดนะครับจะให้ไปอยู่ที่ไหนนะครับอัปโหลดนะครับ ตัวนี้ select node ก่อนนะครับ แล้วก็ browse นะครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ กรณีนี้เดี๋ยวผมตั้งชื่อเป็น test history นะครับ วันนี้นะครับก็คือวันที่1เดือน8-3นะครับ กด save นะครับตัวนี้ save อยู่ที่ document นะครับ แล้วก็เลือกเป็น upload นะครับไฟล์ทั้งหมดก็จะ วิ่งเข้ามาในเครื่องนะครับแต่นี้ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับขึ้นอยู่กับ จำนวนข้อมูลที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ ในช่วงเวลาที่เรารอนะครับก็คือว่า ชุด ข้อมูลของ History นะครับก็คือจะแยกเป็น แต่ละประเภทนะครับมีประเภทที่เป็น Alarm Trouble นะครับแล้วก็จะมีชุดที่เป็นพวกกรณีที่เป็น Disable ก็มีนะครับ เดี๋ยวในช่วงรอนะครับ แต่ถ้าเป็นตู้รุ่นนี้นะครับที่เป็น320640 ตัวนี้จะไม่ support นะครับไม่สามารถโหลดได้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็ต้องไปดูในคลิปก่อนหน้านะครับก็คือเป็นใช้ สายที่เป็นสายนับพอร์ตนะครับที่ใช้ในการอัปโหลดนะครับตรงช่องที่เป็น printer port นะครับ โอเคอันนี้คือ เป็น CPU เปล่าๆนะครับ แต่จะมีข้อมูลที่เป็น trouble อยู่ในระบบนะครับ อันนี้คือคงค้างคือเพราะว่าไม่มี annunciator แล้วก็ loop ไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็มีการปิด buzzer ไว้นะครับ ถ้าโหลดเต็มแล้วนะครับ เขาจะมี ข้อความขึ้นนะครับ ให้เราต้องการเปิดหรือไม่เปิดนะครับ หลังจากที่เราเซฟเสร็จนะครับ ไฟล์ตัวนี้เราสามารถเก็บไปเปิดทีหลังก็ได้นะครับ โอเคครับ หลังจากครบแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความนะครับ เราต้องการเปิดแล้วก็ตอบ yes นะครับ โอเค history ก็จะเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเลือกประเภทก็ได้นะครับ อันนี้คือ fire alarm 39 รายการ นะครับ มี trouble 1,840 รายการนะครับ แล้วก็มีการ disable นะครับ อันนี้คือข้อมูลเดิมนะครับ ทีนี้เราต้องการ export ข้อมูลออกนะครับ ก็คือเราเลือกที่หัวข้อที่เราต้องการยกตัวอย่างเราเอา alarm นะครับ เราก็จะเลือกไปที่ export นะครับ Excel export นะครับ เขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ เราใช้คำว่า alarm นะครับ นะครับ แล้วก็ save นะครับ ก็จะมี open file ขึ้นมา จะเป็นไฟล์ Excel นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็น alarm นะครับ แล้วก็ save ตัวนี้ส่งให้ลูกค้าก็ได้นะครับ ต่อมาอีกวิธีหนึ่งก็คือกรณีที่เป็น trouble นะครับ trouble เราก็เลือกหัวข้อ trouble นะครับ แล้วก็ export นะครับ ตัวนี้ตั้งเป็น trouble save นะครับ trouble อันนี้ก็จะเป็น trouble นะครับ หรือจะเป็น disable ก็ได้นะครับ normal disable นะครับ export นะครับ อันนี้เป็น dis เราอาจจะไม่ต้องเอาทั้งหมดก็ได้ครับ เพราะว่าถ้า trouble เนี่ยมันจะรวมทุกเหตุการณ์ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่เราอยากแยกประเภทก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีเฉพาะหัวข้อที่เป็น disable นะครับ โอเคครับ ก็การใช้งานนะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างในกรณีที่เราไม่ใช่เป็นข้อมูลของตัวนี้นะครับ เราสามารถ browse นะครับ ก็คือ browse นี่ก็คือเป็น ในกรณีที่เป็น history โครงการอื่นนะครับ ในกรณีนี้ผมมี history ก่อนหน้าตัวนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ที่เราเซฟคือตัวนี้นะครับ วันที่ 1 เดือน 8 ตรงนี้นะครับ เราก็คือ browse ขึ้นมาแล้วเราก็ open file ขึ้นมาก็ได้นะครับ ในกรณีที่มันไม่ใช่โครงการนี้นะครับ เราสามารถเซฟแล้วก็เปิดขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือการใช้งานการอัปโหลด history ของตู้ 3030 นะครับ